ตอนนี้มา มาทำวัควัคซีนพาสปอร์ตกันค่ะคุณ ที่ศูนย์ควบคุม โรค พัทยารักษ์ กำลังรออยู่ เพราะว่าได้เอาเอกสารให้เขาเรียบร้อยแล้ว แล้วสักพักหนึ่งถึงจะได้ แล้วก็อยู่ขั้นตอนต่อไปว่า เมื่อทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าถึงตอนที่ สถานทูตอะ เรียกไปเพื่อ เรียกไปเพื่อจะจะทำไบโอเมตริกอะเราจะได้มีเอกสารพร้อม แล้วโอกาสที่เราจะผ่านวีซ่าก็น่าจะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้ว จะสำเร็จแล้วคุณเออหลังจากวันที่สิบเก้าที่เรา ที่เราไปทำ เอ่อฉีด วัคซีนไฟเซอร์เนาะ แล้วเราหวังว่าวันที่ยี่สิบเราจะได้ทำปรากฏว่าเราไม่ได้ทำกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ยเราขับรถอะออกจากบ้านอะ ตอนจากชลบุรีนะ ประมาณหกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเราดูเวลาไว้เลยแหละ แล้วตอนเนี้ยเรามาถึงที่เนี่ยเกือบเก้าโมง เราก็เลยยื่นเอกสาร เอกสารเรานะพร้อมทุกอย่างเลย แล้วก็รอแต่ว่าเออ เขาเรียกใบเหลืองเนาะ ของ ใบเขาเรียกอะไรนะ วัคซีนพาสปอร์ตอะ เอ่อซึ่งเขาบอกว่าเหลืออีกประมาณยี่สิบชุด ถ้าเรามาช้ากว่านี้เราก็คงจะไม่ได้ไง วันนี้เราพยายามมากเลย จากวันจันทร์แล้ววันอังคารเราหงุดหงิดมากเพราะว่าเราไปติดต่อ เราไปติดต่อที่ เราไปติดต่อที่นู่นน่ะ ที่บำราศอะเนาะ มันเต็มคิวอย่างที่เคยบอกว่าช่วงเช้าอะเขาจะให้เรา เขาจะให้คนทำวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ย ร้อยร้อยคิว ที่นี่เราไปตอนเก้าโมงเพื่อจะทำตอนบ่าย ซึ่งจะมีหกสิบคิว ปรากฏว่ามันไม่ได้ไงคุณ จากวันนั้นน่ะเราพยายามติดต่อตลอดเลยอะจนกระทั่งเมื่อวานเนี้ยเรารู้ว่าศูนย์ พัทยารักษ์เนี่ยเขารับทำวัคซีนพาสปอร์ต เราก็เลยรีบมากัน แล้วก็วันนี้คงจะสำเร็จแล้วแหละ ขอบคุณมากเลยที่ที่พยายามทำจนได้ ขอบคุณมาก เออขอบคุณตัวเองและสามีค่ะ